กล่องกูก็ยังมีอยู่เลยเนี่ย
ไม่มีก็คือไม่มี
นี่มึงเปิดในไหน
ในคอม
เดสก์ท็อปอะนะ
ยิง
ไปละ แม่เฮียน้องเปิดอีคิว
เปิดอีคีทำเหี้ยอะไรวะโคตรเอ๋อเลยสัตว์
เปิดอี
แม่จิตวิญญาณโปรแกรมเมอร์
อะไรเนี่ยมันจะเปิดอีคลิปอยู่ เนี่ยไม่ออกจากบ้าน
I dust honor.
เออ
ครับ ไม่มาร้านชีฟเลย
ใช้ IntelliJ ดิ
จิตใจโปรแกรมเมอร์จัด
ใช้ บูเจ
Try this on for size.
ฮัลโหลได้ยินไหม
กินละ
โอ้ my god
ได้ยินละ
คนเล่นกู
โอดีแค่นี้เอาเยอะโอดีแค่นี้เอาเยอะ
อ้าวเฮียมึงอยากให้กูโซโล่
I go.
ใช่
มึงให้กูโซโล่ แม็กนอส
Attack!
โอดีแค่นี้เอาเยอะเลยสัตว์
Strength grows as the arrow flies.
ไม่ว้ามาน็อต
Thanks for the gold. On my feet fly. On it.
10 9
โอ้ยนับด้วยเหรอ
ตายเร็ว
ไอเชี่ยมันอัพมันตีด้วย
ครับ
ไป
แรง
Here goes.
ตายนาตายนาตายนา เอองงดีเว้ย อยากทิปจังเลยว่ะไอ้เหี้ยไอดีเด็กอะดิ
As the arrow flies.
โอ้ยเอาเลยเหรอ
Done it.
โอ้ย
ไปกำลังไป
มาอยู่ไหม
Already moving.
เจอแล้วดิ ขนาดไม่รู้
Attack! Like the wind.
อุ้ย
เฮ้ย
ถึงตายถึงตายเยอะจัด
On it.
น่าจะตายแหละ โอ้ยเอาเยอะจัด ทีมกูเอาเยอะจัด เอ้ย
เอ๊ะ
มันตัวช่วยเยอะแยะเลยดิ
I'm way ahead.
เป็นที่หนึ่งแก่
Incoming!
โอ้ โอ้กู ด้วย
Already moving. My
เหี้ย
โอ้ my god ตั้งอย่าตายหลายตัวเลยวะ
มั่วๆแบบเนี้ย
มัวซัว
I run like the wind.
เอ๊ะ
Like the wind. Wild winds rising.
ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
ไปผิดตัว
There. Here goes. I run like the wind.
เฮ้ย ติด
ชิบหายละ อ๋อหอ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 
Like the wind. Focus.
อะไรวะ
เติมเลือดแป๊บเดี๋ยวกลับมา
On it.
ไม่ติดว่ะ โอ้ยหุบไกลยังอะพี่
I run like the wind.
อุ้ยเหี้ยแรงจัง
Already moving. And again.
อ๋อโคตรชิบหาย ไอ้ยังแม่งหุบไกลจัดๆเลย
The arrow flies. Step ahead.
แม่งอย่างอื่นเลยเหี้ย
Honor. Here goes.
เฮียอะไรวะเนี่ย
เหี้ยไทยละลายเลยไอ้สัตว์
แต่ว่าอย่าไปเศร้า แม่งอย่าไปเศร้าไอ้เหี้ย
ละลาย
กดไม่ทัน
วอร์มวอร์ม
วอร์มวอร์ม
All that
วาดทีมเดิม แก้มือวะ
ใช่เหรอวะ
ทีมเดิม
เหี้ยอะไรนี้
โอ้
สร้างคอนเทนต์
เออ แต่แล้วเหี้ยลืมแล้ว
มันปล่อยไม่โดนกูนะ
ไอ้กูใส่ไม่ทัน
สู้เลยสู้เลยสแตทกูเยอะมาก
ไอ้เหี้ย แล้วแม่งปล่อย skill ไม่โดนกูเลย
โอ้ยเชี่ย ถ้าหนึ่งหมดพอดีศาสตร์
จบ
เริ่ม
อ๋อ
เรียบเลย
กูทำอะไรของกูวะ อะไรเน
ใครก็ได้ตีเชี่ยนี่ที
ี่ย
ใครอะ ว่า ขามาก
แล้วงูเหี้ยอะไรเยอะแยะหมดเนี้ย
กากากา
ตู
โอ้ยโหกูนึกว่าแรง
มตาย
กูก็นึกเหมือนมือ
ยังไม่เต็มเลย คาถาฟ้าก็ไม่มี
ไอ้นั้นบอกกูก็นึกว่าแรง
เออไม่มีเหี้ยอะไรเลย
อ้าวบล็อกตัวเอง สนกูไล่
แต่ว่าแม็กน็อต
พวกมึงสนุกกันเหรอ ไอ้เหี้ยชอบแอด
มาดิ
กูเดินไม่ได้แล้วนะ
มาดิ
เออ เดี๋ยว ทีฟสุดโหด
มาดิกลัวมากเลยควาย มากเลยตัดมาดิ
เก่งมากแขก
อย่างเก่ง
เก่งมาก
มาดิสัตว์
สร้างคอนเทนต์เองไอ้สัส
มาดิ
เหี้ยกูสร้างคอนเทนต์
เรียดบอสเหรอวะ
มาดิ แค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
เรียนเลดบอสวะ
Will you not rise in my presence?
บ้านจะแตกเลยเหี้ยแต่ได้คอนเทนต์แหละ
คิดอยู่
มันคิวเหี้ย ไอ้สัส
What the fuck ไมเดนมิด
อ่านี่ไง
อ่า กูก็คิดว่ามัน work
มาวะ
เออ
มาวะ
อันนี้กูว่า work กูว่า work
แปลกประหลาด วันไหนคาได้
กู
ไมเดนมิดมันก็จะประมาณนี้แหละไอ้สัส
กูหนัก
รอบหน้าแล้วกันรอบนี้
เดี๋ยวรอสโลกูมา
ไปเล่นมิดเลยไอ้เฮีย
เรื่องกูโหดไอ้เหี้ย
Gut bomb.
ตายสัตว์อันเนี้ย
Surrender denied.
รอลบเกมเลยไอ้เหี้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เกือบได้
เกือบออกไปลบเกมนะมึงไง
ไอ้เหี้ยเกือบไม่ลบเกมเลยสัตว์กู
The bucket up. Good for Blizzard Loaded. In the powder.
มันหยุดไม่ได้ไอ้โง่
In the fire. Too late for you.
ไอ้ไม่ได้มันมีเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่รู้มันตายแล้ว
มันตายละ
แม่งโคตรขยะเลยเหี้ย
ไอเด่นกูไปฟาร์มไหนแล้ววะ
บน
บนเหรอ ไหนบนวะไอ้เหี้ยไปเจอแล้ว
เออได้อย่าง
อุ้ย ตายโอ้
กูนี่แหละตายกูนี่แหละตาย
กูเนี่ยแหละตาย
ตาย
นี่แหละตาย
กูเนี่ยแหละตาย
ตาย มึงสิตายพี่
ตายกันหมด พีเอข้างล่าง
เนี่ยทดสอบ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 พิสูจน์สูตรเร็ว เร็ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกี่ยวเรื่อง
อุ้ย
เอาเรื่องอยู่อ่ะ
อ้าว เดี๋ยว
กูทำไงอ่ะ
อ้าว
ทำไงอ่ะมัน5ตัว
กูโดนเพื่อนสนิทมึงฆ่า
อยากลองของมาดีเฮีย
Trade fight. Oh, that it hardly seems fair.
โอ้ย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 
เออ
แรงจริง
Be held responsible for gross incompetence on your part.
โคตรแรง อะ
เฮ้ยเพื่อนสนิทโดนกูแน่สัตว์เพื่อนสนิทไอ้เหี้ยโดนกูแน่
แล้วแม่ง
โดนกูแน่เดินถอยมาเดินถอยมา
I reckon.
ถอยมา
โยเนีย
นี่ไง
Where you gonna run?
มี BKB
เอาละคอมโบมึงจบแล้ว
เฮ้ย หิว
คอมโบ
เฮ้ย
จบแล้ว
มันจะตันกู
เรียบร้อยคอมโบมึงจบแล้ว
ยุ่งกับกูดิไอ้เหี้ย
เมื่อกี้ถ้าเผาหัวไว้ก่อนน่าจะตายอยู่
เรียบร้อย
คอมโบมึงจบแล้ว
เฮ้ย เชี่ยพีเอ แม่งตายเหี้ย
เดี๋ยว โอ้ยังไม่ได้ยิงเลย
เรียบ
ไม่ได้ยิงเลยสัตว์
เฮ้ยมันบอกว่าอะไรวะ
จบงี้เลยเหรอวะ
จบแล้ว
แย่จัดจัด
เข้าไปไม่ได้โอ้โห
ก็แรงนะก็แรงนะ
แรงจังวะ
ต้องมันหลายดอกจังอ่ะ
หลายดอกอย่างนี้อยู่แล้ว
ไอ้เจ้ย
พีเอ็ม
โอ้โห
โอ้
พีเอ็มได้ พีเอ็มตาย
แม่ง
แตก
อี
เอ้าเฮียพีเอ็ม
อีอย่างเลย
เอายังมีคน
ออกไม่ทัน
ไปแล้วว่ะคอมโบหมดละ แพ้อีกแล้วเนี่ย
เจแมน
ว้าว
จบ
ไม่เป็นไร ดอทเอเป็นเกมที่กดได้เรื่อยๆ
Easy as ho.
เออ ไม่ใช่
สงสัยจะเก็บกด
เออ